สวัสดีครับ ผมเลเชษฐ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้คำสั่งที่ชื่อว่า which แล้วก็ where นะครับบนเครื่อง Mac แล้วก็เครื่อง Windows เอาละอย่างแรกก่อนอะไรคือคำสั่ง which และ where นะครับผมจะทำให้ดูเลยครับ จะได้สั้นๆ ง่ายๆ นี่เครื่อง Mac นะครับ สมมุติว่าผมอยากจะรู้ว่าไอ้คำสั่งเช่น Java ผมเนี่ยเวลาผมทำการพิมพ์คำว่า java version นะครับหรือ node version ผมอยากรู้ว่าไอ้โปรแกรม Java ผมแล้วก็ Node ผมเนี่ยนะครับมันลงไว้ที่โฟลเดอร์โฟลเดอร์ไหน บนเครื่อง Mac นะครับเราสามารถเช็คได้ว่าไอ้คำสั่งที่เราพิมพ์เนี่ยนะเข้าไปเนี่ยนะครับคำสั่งเราเนี่ยมันมาจากโฟลเดอร์ไหน โดยใช้คำสั่งที่ชื่อ which ครับ which เช่น which node อันนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกว่าเฮ้ยในเคสนี้เนี่ยไอ้โปรแกรม Node ที่เราพิมพ์เนี่ยมันมาจาก path นี้นะ which Java which Go which yarn โอเคไหมนะครับนี่คือวิธีการเช็ค บางครั้งเนี่ยเราต้องการจะรู้ว่ามันเก็บไว้ที่ไหน เพื่อจะทำการเข้าไป config อะไรบางอย่างนะครับ ก็สามารถใช้คำสั่ง which เพื่อใช้ในการดูนะครับว่าไอตัวคำสั่งนะครับที่เราพิมพ์เนี่ยมันมาจากที่ไหนกันแน่ได้เลยนะครับด้วยคำสั่ง which นะครับ แล้วก็บางคนอาจจะอยากรู้ว่า Java ตัวเองลงเวอร์ชันอะไรนะครับ นอกจากใช้คำสั่งที่ชื่อว่า java version นะครับ ก็สามารถใช้คำสั่งเช่น which java แล้วก็ดูจาก path มันได้ด้วยนะครับ เอาละคราวนี้ผมจะเสริมนิดนึงนะครับ ในกรณีเครื่อง Mac นะครับ สมมุติว่าผมอยากจะไปโฟลเดอร์ของภาษาของตัว Go นะครับ หรือ Golang ก็ which go ผมสามารถไปโดยการเปิดเจ้าตัวโปรแกรมที่ชื่อ Finder ได้ด้วยครับโดยการพิมพ์คำว่า open นะครับ แล้วก็ตามด้วย path ที่ผมอยากมันไป คือผมเอาก๊อปแบบเนี้ยปึ้งปึ้งแล้วก็ enter นะครับ มันก็จะเป็นการเปิดโฟลเดอร์นะครับของ Go ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมอาจจะต้องโทษทีที่มันไอ้คำว่า go ไม่ใช่ชื่อโฟลเดอร์ มันเป็นชื่อไฟล์ นั้นผมต้องทำการระบุชื่อโฟลเดอร์ก่อนนะครับ โอเค มันก็จะเป็นการเปิดเจ้าตัวเขาเรียกว่า Finder ขึ้นมานั่นเองนะครับ เอาละคราวนี้มาดูกรณีเครื่อง Windows มั่ง ในกรณีเครื่อง Windows ผมขออนุญาตที่จะทำการรีโมทมาที่เครื่อง Windows ผ่านโปรแกรม TeamViewer นะครับ ตัวอย่างเช่นผมพิมพ์คำว่า java version นะครับรู้สึกว่าผมจะไม่สามารถพิมพ์คำสั่งขีดได้บนนี้ แต่ว่าโอเคแหละ ผมลง Java บนเครื่องนี้ ถูกต้องไหมครับ ผมอยากจะรู้ว่าไอ้ Java นี่มาจากที่ไหน ผมใช้คำว่า where ครับ พูดง่ายๆคือ where เทียบเท่ากับ which นะครับในเครื่อง Mac แต่ว่าถ้าเกิดในเครื่อง Windows เนี่ยใช้คำสั่งชื่อ where ผมใช้ Windows 10 นะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่า Windows 7 จะมีคำสั่งนี้หรือเปล่า ผมก็ where Java นะครับ where node เห็นไหมนะครับ where npm นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าไอ้โปรแกรมที่เราพิมพ์เข้าไปเนี่ย เอ๊ะ นะครับ มันอยู่ที่ path ไหนนะครับ มันมาจาก path ไหนนะครับพูดง่ายๆคือจะทำการไปลบมันทิ้งบางคนบอกเฮ้ย ไอ้ Java ฉันเนี่ยมันเป็น Java ที่เป็นเวอร์ชันเก่านะ ฉันต้องการจะไปลบมันทิ้งเนี่ยทำไมมันพิมพ์แล้วมันยังคงเป็น Java เก่า เราก็ใช้คำสั่งที่ชื่อ where แล้วก็ไปดูว่า เออ ไอ้ Java ที่เราเรียกมันอยู่ที่โปรแกรมไหน อยู่ที่path ไหน เราจะได้ทำการไป delete มันลบทิ้งได้นะครับ และนี่คือคำสั่ง which แล้วก็ where พูดง่ายๆคือเป็นคำสั่งที่ใช้ในการเช็คว่าไอ้โปรแกรมที่เราพิมพ์เข้าไปเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ตัวอย่างเช่น บนเครื่องนี้สามารถพิมพ์คำสั่งชื่อ code ได้ก็คือเป็นการเปิด Visual Studio Code ถูกต้องไหมครับ เราอยากรู้ว่าไอ้โปรแกรมโค้ดเราเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ไหนแล้วก็ where code นะครับอันนี้ก็จะเป็นการบอก path นั่นเอง โอเคครับ หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ